ตามพุทธสุภาษิต พุทธพจน์ของพระพุทธเจ้า ดังที่ว่ามานี้เนี่ย มีคุณธรรมอยู่ห้าประการ ที่ทำให้เป็นผู้สง่างามเป็นผู้งดงามในพระศาสนาในหมู่สงฆ์ ตามนามของพระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่ที่ว่าพระศาสนโสภณ ประการแรก คือพยัตโตคือความเป็นผู้ฉลาด ความฉลาดเนี่ยเป็นชื่อของปัญญา คือความรอบรู้ในเหตุผล มีอยู่สองประการ คือโกศลอย่างหนึ่งและปฏิภาณอย่างหนึ่ง โกศล ตามนามจริงของหลวงปู่ใหญ่ โกศลแปลว่าผู้ฉลาด ก็สมกับ บาลีในตรงนี้ โกศลก็คือเป็นความฉลาดรอบรู้เป็นเหตุแห่งความเจริญเรียกว่าอายะโกศลประการหนึ่ง ความรอบรู้เหตุแห่งความเสื่อมเรียกว่าอปายโกศลประการหนึ่ง และความฉลาดรอบรู้ในอันหลีก เหตุแห่งความเสื่อม ประกอบเหตุแห่งความเจริญ เรียกว่าอุปายโกศลประการหนึ่ง สำหรับปฏิภาณก็คือความเฉลียวฉลาดมีไหวพริบรู้เท่าทันสามารถแก้ปัญหาได้ฉับพลัน โดยไม่เสียเปรียบในเชิงเจรจาแล้วก็มีไหวพริบรู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า แล้วก็สามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีปิดทางเสื่อมได้ ดังนั้น ความฉลาดจึงเป็น ธรรมะที่ทำให้หมู่คณะสงฆ์งดงามประการแรกนะ ประการที่สอง วิสารโทคือความกล้าหาญ ความกล้าหาญเนี่ยย่อมเกิดขึ้นเพราะว่ามาจากความเป็นผู้มีปัญญา ความกล้าหาญนั้นก็คือความเป็นผู้มีน้ำใจ อดทนบากบั่น ไม่ยอมท้อต่ออุปสรรค เช่นพระมหาชนกตอนที่ท่านสร้างบารมี สร้างวิริยะบารมีในคราวครั้งนั้น อย่างนี้เป็นต้น ประการที่สาม พหุสุโตคือความเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมาก หรือ เรียกว่าเป็นพหูสูตร เป็นผู้รักการศึกษาแสวงหาวิชาความรู้ เพิ่มพูนความฉลาดเพิ่มพูนปัญญา ทั้งทางโลกและทางธรรม ในขณะเดียวกันก็ต้องไม่ทอดทิ้งหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการหล่อหลอมจิตใจ ให้ตั้งอยู่ในการประพฤติดี อันเริ่มต้นจากความเป็นผู้มีความเห็นถูกต้องความเข้าใจถูกต้อง ประการที่สี่ผู้ทรงธรรม คือผู้ที่ได้สดับฟังแล้วศึกษาค้นคว้า แล้วก็ ทรงธรรมตามนั้นเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงธรรม ประการที่ห้า ผู้ประพฤติตามครองธรรม โดยเหมาะสมแก่ฐานะของตน เช่น พุทธบริษัทฆราวาสผู้ครองเรือน ก็ถือศีลห้า มีฆราวาสธรรมอยู่ประจำจิตประจำใจ สำหรับพระก็เป็นผู้ประพฤติธรรม ประพฤติพรหมจรรย์ขั้นสูงนั่นคือรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้ออยู่ในภาวะของตน การที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่เป็นสังฆโสภณ คือผู้ทำหมู่คณะสงฆ์ให้งดงาม พร้อมทั้งด้านปริยัติ แล้วก็ด้านการปฏิบัติกรรมฐาน เพราะว่าท่านดำรงตนเป็นบัณฑิต เป็นผู้ยอดกัลยาณมิตร ดำเนินชีวิตเป็นประโยชน์แก่ชาวโลกตลอดเวลา จวบจนกระทั่งวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของท่าน ความเป็นบัณฑิตผู้เป็นยอดกัลยาณมิตรเนี่ย หากมีอยู่ในบุคคลใด ผู้นั้นจึงชื่อว่าเป็นผู้นำแสงสว่างมาแก่หมู่คณะ นำแสงสว่างมาแก่มิตร นำแสงสว่างมากุมาแก่ลูกศิษย์ได้อย่างแท้จริง